เล่นมือถือมากไประวังคอเสื่อมตลอดชีวิต คอเสื่อมเนี่ยมันอันตรายกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะคะ อาการของโรคคอเสื่อมเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่หินปูนเนี่ยที่มันเกาะที่กระดูกแล้วก็เอ็นเนี่ยมันไปกดทับที่เส้นประสาท ลองสังเกตดูนะคะ ใครหลายคนเนี่ยที่ชอบบ่นว่าปวดแขน รู้สึกแขนไม่ค่อยมีแรงเนี่ยนี่แหละค่ะคือสัญญาณของการที่เส้นประสาทมันโดนกดทับ คืออย่างนี้ค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันก็คือการที่เราอ่ะใช้มือถือแล้วก็ก้มคอในการเล่นนานๆใช่ไหมคะ ทีเนี้ยไออาการอยู่ท่านั้นนานๆน่ะมันทำให้ร่างกายเนี่ยมันไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนเนี่ย ทีนี้พอทำซ้ำๆซ้ำๆมากๆเนี่ยมันเกิดอาการตึง ลองสังเกตง่ายๆค่ะ เวลาที่ อาการปวดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มปวดตั้งแต่คอ แล้วก็จะไล่ลงไปไหล่ใช่ไหมคะ แล้วก็ตึงไปจนข้างหลัง แล้วก็อย่างที่หลายคนชอบบ่นว่าสะบักจมสะบักจมเนี่ยนี่แหละค่ะ คือสัญญาณของการที่เราจะเสี่ยงต่อการคอเสื่อม หรืออีกอันนึงง่ายๆเนี่ยเวลาใครหลายคนที่เคยไปนวดใช่ไหมคะ แล้วเวลาหมอนวดเนี่ยเขาจับเส้นให้เรา เขากดไปที่ตามแขนอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าไอ้ เวลาหมอนวดเขากดไปตรงจุดตรงนั้นน่ะ แล้วมันเส้นน่ะมันวิ่งล้าวไปจนถึงปลายนิ้วไปปลายแขนอะไรเนี่ยค่ะ ที่เวลาหมอนวดเขาจะบอกเราว่าโอ๊ยเส้นจม เส้นจม นี่แหละจ้ะ คือสัญญาณของอาการที่เส้นประสาทของเราโดนกดทับ ทีนี้อาการปวดเนี่ยนะคะ มันก็จะแบ่งเป็น 3 ระดับอาการใช่ไหมคะ ถ้าประเภทที่แบบกระดูกคอเสื่อมไม่ได้กดทับเนี่ย มันก็จะมีแค่อาการปวดแบบคอบ่าไหล่ แต่ทีนี้ถ้ามันมีการกดทับอะค่ะ ของเส้นประสาทคอใช่ไหมคะ มันจะปวดไปตามแนวของเส้นประสาทอะค่ะ แล้วมันจะทำให้ชาแล้วก็ อ่อนแรงไป ทีนี้ ถ้าสมมุติว่ามันเสื่อมมากจนมันไปกดทับไขสันหลังอะค่ะ บริเวณที่มีการกดทับเนี่ยมันจะเกิดอาการเกร็ง แล้วก็บริเวณลำตัวแล้วก็แขนขาใช่ไหมคะ ทำให้เราทรงตัวได้ไม่ดี เดี๋ยวบางคนก็จะมีอาการเดินแบบดูเอียงๆดูแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย จนถึงขั้นที่ว่ามันใช้การแบบไม่ค่อยถนัดเลย แล้วถ้าสมมุติว่าอาการปวดเหล่านี้ไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ มันจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่มันจะเกิดขึ้นก็คือคุณจะไม่สามารถใช้ชีวิต แล้วก็เคลื่อนไหวได้แบบปกติ คนปกติอีกต่อไป แล้วจะถึงขั้นที่คุณน่ะ จะไม่สามารถขยับแขนขาได้ก็คืออ่อนแรงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นฝากไว้นะคะ อย่าลืมยืดเหยียดแล้วก็ขยับ ร่างกายบ่อยๆ อย่าอยู่ในท่าเดิมซ้ำๆนานๆนะคะ ออกกำลังกาย ขยับแขนขยับขา แล้วก็ควบคุมการใช้มือถือด้วย ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า